ชมความน่ารักน้องเกลกับปะป๊าน็อตพิมพ์เดียวกันเป๊ะอย่างกับฝาแฝดน้องแอบิเกลรังษีสิงห์พิพัฒน์อายุครบสองขวบแล้ว พัฒนาการเติบโตสมวัยเป็นที่รักของคุณแม่ชมพู่อารยา และคุณพ่อน็อตวิศรุตและพี่ชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ รวมไปถึงเหล่าพี่ๆแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วย ซึ่งเมื่อวันเกิดสองขวบที่ผ่านมา ชมพู่อารยาพร้อมด้วยสามีน็อตวิศรุตและลูกๆทั้งสามคน เดินทางไปทำบุญที่วัดด้วยกันอย่างอบอุ่นชื่นมื่น ทั้งนี้แม่ชมยังได้แชร์คลิปบรรยากาศช่วงเวลาดีๆผ่านทาง ไอ จี โดยมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นถึงโมเมนต์สองพ่อลูกอยู่ด้วยกัน นอกจากจะดูน่ารักมากๆแล้ว ใบหน้าและรอยยิ้มของทั้งคู่นั้นก็ถอดแบบกันมาเป๊ะอีกด้วย สมเป็นอาหมวยอินเตอร์ของแท้
ยิ้มเฉยๆยิ้มเฉยๆเกลหาเจี๊ยบเจอไหมใส่แว่นแล้วอะ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภคว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ